งานในวันนี้มีดังนี้ 1. เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณ และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนีในงานด้านสวัสดิการสังคม
ศจิกายน 2528 กำหนดให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสม
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผอ.เรือนจำครับ ท่านรองนายกอบจ.ท่านท้องถิ่นจังหวัด ท่านพมจ.ท่านสมาชิกกาชาดแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมร่วมกับพวกเรานะครับ ในกิจกรรมเพื่อเป็นงานวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และก็วันอาสาสมัครไทยครับ และกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสู่ภูมิภาคสภา
ลำดับต่อไปนะ 10 คนนะคะก็เป็น
ครับผม